ขอโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือนะครับ ที่บึงโขงหลงนะ เดี๋ยวเราจะไป
ได้หัน
ไหว้ กราบหลวงปู่อือลือนะครับ ซึ่งครั้งแรกนะที่ผมมานะ พาแม่มาด้วยนะครับ พาพี่ชาย แล้วก็เจคนสวยมานะครับ แล้วก็ จุบุมาด้วย
อ๋อที่เป็นรูปเหมือนรูปปลาวาฬเนี่ยนะ
ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางนะครับ นั่งเรือประมาณ 10 นาทียังไม่ถึงนะครับ ไม่รู้ตรงไหนนะเพิ่งมาครั้งแรกนะ อากาศเย็นสบายครับไม่ร้อนเลย มีแต่คนบอกว่าเย็นกันทั้งนั้นนะ บึงโขงหลง โอ้ ดังได้ไง เมื่อกี้รูปเหรอ
ค่ะลูก ตอนนั้นหนูมาลูกมันกับบ่ดัง มาลูกรอบนี้กลับมาลูกดัง
ตอนนี้เราจะเดินทางออกจาก ที่สักการะพ่อปู่อือลือนะครับ พี่หันหน้ามาทางนี้ ได้ดังหน้าเลยวันนี้ ขอให้มีโชคมี ความสุขทุกคนนะครับ แล้ววัน คิดชั่วโมงเท่าไหร่
รอบละ300
เมื่อเรามาถึง บึงโขงหลง แยน เด็กน้อยมันชวนเล่นน้ำไม่มีคน จำเป็นต้องลงไปเล่นนะครับ เราก็ยังไม่แก่หรอกครับเราเป็นวัยรุ่นอยู่ เดี๋ยวลองดูครับ
ลงไปถามมัน
ถ่ายขวาง
ลงไปก็ชวน